รีบไปเร็วรีบไป โอ้ เร็วเข้าเร็วเข้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บถึงทรวง โอ้ยแม่เอ้ย หมอครับ <laughs> และฉันจะบอกเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งให้นะฉันตื่นมาแล้วแต่งงานกับศพ เสยเลยอ่ะนะ เฮ้ย เฮ้ยบอกเลยให้คนพากย์ช่องนี้มั่วมากเลยนะ อาร์คิมิดิสออกไป ให้ตายเถอะเย้ย นกอะนะ โอเคไอ้เครื่องนี้มันจะทำให้หัวใจนายระเบิดแต่หัวใจนายค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นคงไม่เป็นไร เสียงอะไร ไม่มีอะไรหรอกแค่นกมันกัดกัน เอาไง พ่อกูทีไว้ทีหลัง เอาแล้วนะโอเคต้องใช้อันใหญ่หน่อยคงไม่เป็นไร มาเลยมาเลยมาเลย <laughs> ขำเหี้ยเลย เดี๋ยวก็รู้ โอ้ว่าดูใช้ได้นะ หมอนี่ไม่ต้องใช้ยาชาเลยไม่ต้องใช้หรอกก็แค่ช่วยง้างแถวๆซี่โครงออกไปให้หน่อยนะแล้วหมอก็จะยัดเข้าไป โอ้ โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ได้นะ งอกได้ซะที่ไหน เฮ้ย เอาไงต่อหมอ ไงต่อเหรอ <laughs> เรามาลองทดสอบกันหน่อยดีกว่า ใส่เสื้อพร้อม เฮ้ย ซอยข่อยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวช่วยเอง เฮ้ย เยอะขอบใจหลายๆเด้อ เนี่ยฟันงอกเลยเย้ โดนหัว หมอแน่ใจนะว่ามันจะได้ผลน่ะ หมอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่ตาย โหเท่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว วัวตายควายล้ม เฮ้ย ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย แดกเหล้าดีกว่า โอ้โห เพื่อน รู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหนต้องมาทำไอ้เนี่ยเนี่ย ฮะ อาร์คิมิเดส เล่นฟรีได้แล้วเว้ย